กดไป skip โอ้ย มาครับสำหรับบรูควาโนะนะฮะเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยฮะหลังจากโรบินวาโนะออกไปนะครับผม ก็ skill เนี่ยตามคาดเดาเลยฮะเป็นการถอดวิญญาณนะครับผมมาเป็นสายโล่สีฟ้านะฮะ โอเคผมมี600เพชรนะครับผม650เพชรนะโดยประมาณถ้าจะสุ่มนะฮะโอเคเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม step แรกนี่น่าจะเกลือเหมือนเดิมฮะ ยังไงเรียบร้อยเกลือเหมือนเดิมจริงๆด้วยไม่มีอะไรเลยครับผม โอเคไม่เป็นไรขอสักตัวหนึ่งนะฮะ ต่อไป40เพชรนะ step ที่2ตัวเดียวคือจบเลยก็ได้ <laughs> มาตัวเดียวจบเลยก็ได้โอเค มาแล้วครับผมแต่ไม่เป็นไรสุ่มต่อฮะ ไม่เกลือแล้วนะ step 2มาเลยครับผม ถือว่าโอเคเลยฮะ หวังสักเวล80ก็ได้นะผมถ้าอันนี้นะเพราะว่าผมหวังว่าจะสุ่มให้หมดเลยนะผม600เพชรเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรโอ้โหเวล up อะไรดาว up อะไรกันเยอะแยะจะรีบรีบสุ่มครับผมโอเค step 3มาอีกสักตัวไป ขออีกตัวหนึ่งไป โอเคฮะกล่องอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่กล่องทองนะครับผม โอ้ มาจริงด้วยครับผม มาตัวหนึ่งนะฮะ โอเคเวล70แล้วครับผม เหลือ step 5การันตีตัวหนึ่งน่าจะ80เลยเนี่ยดูทรงโอเค ไป step 4ครับผมการันตี4ดาว1ตัวนะฮะ step 4โอเค กดไป skip โอ้ย เดี๋ยว what 3ตัวเดี๋ยวนะ เวล80 85 90โอ้เวล90เวล90เลยดิ <laughs> โอ้ไม่เกลือแล้วสุ่มไปเท่าไหร่เนี่ย ยังไม่ถึง200เลยมั้งเนี่ยโอ้โหเพิ่งจะ โอ้ เหลืออีก2ตัวฮะโอเคอันนี้ก็ได้ไปโอ้โหเอาให้100เลยดีกว่าครับผม <laughs> ไม่เท่าไหร่แล้ว95อีกตัวเดียวเฮ้ย <laughs> โอเค เสียไม่กี่เพชรเองอะโอ้โหออกง่ายเกิน ออกง่ายมากเลยฮะ โอเคอันนี้เกลือขออีกตัวเดียวเองตัวเดียวเวล100เลยอะโอเค จะได้เอาไปรีวิวกันนะผม ไป ลุย ได้แน่นอนอยู่แล้วการันตี step สุดท้ายฮะเวล100ชัวร์ๆกดไป โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร step 5การันตีฮะ เดี๋ยวเพชรอีกเยอะเลยครับผมได้แน่นอนครับเวล100โอเค เทคนิคแบบ skip นะครับผม <laughs> สุ่มแบบ skip ได้มาเดียว3ตัวเลยฮะโอ้โห โอเค มา ตู้ต่อไป step ต่อไปเรียบร้อยไม่มีโอ้โห สเน็กแมนมาเฉยเลยฮะ โอเค step 4ครับผม step นี้ออกของดีนะดูทรง step 5การันตีแล้ว โอเค step 4ไป ขอดีๆขอดีๆ ขอบลุกมาเลยบลุกแล้วก็ตัวอื่นมาด้วยก็ได้ skip โอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่เอาขอบลุกอ่ะขอบลุกแล้วก็ตัวใหม่ตัวอะไรก็ได้อ่ะโอ้โห เวลา step สุดท้ายการันตีฮะเวลร้อยชัวร์ครับผม มา skip ได้แน่นอนโอเค <laughs> ดีนะไม่ได้เกินอ่ะได้โคล่าอะไรได้อย่างเงี้ยได้โอเคได้มาแล้วบลูคเวล100ครับผม โอ้โห <laughs> เวล100เฉยเลยว่ะเหลือตั้ง200กว่าเพชรนะฮะ โอเคฮะโอ้ไม่คิดเลยนะว่า จะได้เวล100นะผมจริงๆผมกะว่าจะขอสักตัวเดียวก็พอแล้วนะฮะ มันเป็นรหัสไก่นะผมรหัสดอมเพชรนะผมเอาไว้สุ่มนะโอเคดูดิฮะ <laughs> ยังฝึกไม่เสร็จเลยฮะฝึกอะไรยังไม่เสร็จเลยฮะฝึก up skill up เวลยังไม่เสร็จเลยฮะดองเพชร สดๆเลยผมไม่ได้เล่นอะไรเลยนะโอเค ไปดูกันนะบรูค ไหนดู skill หน่อยดิเดี๋ยวเวล up ก่อน up เวลไปก่อนโอ้ได้แค่52ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลง100 survival นะฮะ ดู skill นะไม่พลาดตามคาดเดานะผมคือ skill แม่งจะปล่อยวิญญาณแบบในอนิเมะเลยนะผม skill 2จะแช่แข็งนะ skill นี้ค่อนข้างดีเลยนะ ใครเดินมานี่ก็คือแบบเป็นติดแช่แข็งเลยนะผม skill มันลงพื้นนะผมอยู่ได้นานด้วยนะฮะโอเคฮะ ก็เดี๋ยวรอดูรีวิวนะผม ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเท่ตัวหนึ่งเลยนะผมเท่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> บ๊ายบายครับวันนี้